โปเช็ตติโน่สั่งเด็กสิงห์สั่งลูกทีมทุบหม้อข้าวโบโลเข้าชิงน้าแอ๊ดคัพ หลังจากที่นัดแรกสิงห์บลูต้องไปพ่ายให้กับมิดเดิลสโบรห์ 1-0 มีข้อกล่าวหามีข้อกล่าวหาว่าโปเช็ตติโน่มือถึงหรือเปล่าวันนี้โปเช็ตติโน่แถลงการก่อนเกมที่จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนมิดเดิลสโบรห์ที่เป็นทีมรองเป็นลีกรองของตัวเองว่าสั่งให้เด็กสิงห์นะครับสั่งให้นักเตะทุบหม้อข้าวโบโลแล้วเข้าชิงบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับโปเช็ตติโน่เฮดโค้ชของเชลซียกให้เกมคาราบาวคัพวันนี้รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรห์คือแมตช์กำหนดทิศทางสโมสรในยุคของเขาเลยก็ว่าได้ถ้าดีพอที่จะเข้าความท้าทายได้หรือไม่นะครับเพราะหากสำเร็จมันหมายถึงการที่เข้าชิงเกียรติยศแรกในยุคทอดโบลี่ต้องเชื่อได้ว่าโปเช็ตติโน่กระตุ้นลูกทีมแบบหนักมากด้วยการที่ตัวเองทำเองแท้ๆในนัดแรกความกดดันนี้มาอยู่กับสิงห์บลูในนัดที่ 2ในการแถลงของโปเช็ตติโน่เขาบอกว่าเกมนี้มันคือเกมสำคัญต่อสโมสรต่อเราและก็ต่อทุกคนต่อแฟนบอลต่อทอดโบลี่แต่ประการแรกเลยเราต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้ก่อนแล้วไปเข้าชิงมันจะเป็นเกียรติยศแรกนะครับสำหรับทาง พอเชตติโน่และก็เป็นเกียรติยศให้กับยุคของ ทอดโบลี่ แฟนๆสิงห์บลูอย่างเรานะครับรวมเลือดเนื้อเชื้อสิงห์บลูวันนี้กรีดเลือดออกมาเป็นสีน้ำเงินเอาใจช่วย นักเตะเชลซีวันนี้จะ เปิดบ้านนะครับผมต้อนโบโลได้ไหมเอาใจเชียร์นะครับคิกออฟเวลา 3:00 ตรงเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 วันนี้เอาใจเชียร์ให้เชลซีหักโบโลในการเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพอังกฤษให้ได้ แฟนๆสิงห์บลูเชลซีคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับว่าวันนี้จะสกอร์จะจบเท่าไหร่จะเป็นฝ่ายที่จะเข้า ไปรอชิงในบอลถ้วยคาราบาวคัพได้หรือไม่และมันจะเป็นเกียรติยศให้กับทอดโบลี่ได้หรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ